สวัสดีจ้า ยายตาพัทยาจ้า <laughs> ยายตามากินแกงสายบัวใส่ปลาดุกน้อยจ้า ปลาดุกเบิ่งแกงสายบัวกับปลาดุกน้อยตกหลุม หลานเขยหลานสาวมาให้มื้อเช้าสดๆร้อนๆฮอดตี 5จากสารคามจ้า สายบัวก็จากบ่อนั่นแหละจากสร้างอยู่บ้านเอื้อยนั่นแหละ หลกมา โอ้ย น้ำความภูมิใจนำเสนอเนี่ย ได้กินปีหนึ่งได้กินเทียหนึ่งเบิ่งปลาดุกน้อย อู้ยแกงใส่สายบัวฮ้อนๆแล้วก็ข้าวเหนียวสารคามขาดไม่ได้ <laughs> จ้ากองเข่ากับกองไม้หลานสาวซื้อมาฝากกองเข่าไม้ตำบักฮวงแต่ว่าเฮ็ดตำเป็นแทนแจ่วน่ะจ้าผักบุ้งนี่ก็เอามาจากนายายตาเดี๋ยวนี้ผักบุ้งมาสดๆร้อนๆจ้าแซ่บคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมักอยากกินละโดนแล้ว แกงอันสายบัวใส่ปลาดุกน้อยนี่ปลาดุกน้อยปลาเข็งน้อยเนาะของบ้านเฮาของธรรมชาติจ้ะอันยายจ๋ากินตำบักหุ่งแทนแจ่วจ้ะคืออยากตำบักหุ่งเบิ่งสายบัว สายบัวเย่แล้วก็ปลูกไว้อยู่สานั่นแหละปลาดุกน้อยมันตกลงอันก็เพิ่นดักไว้ไหมคะตกลงเฮ็ดหลุมดักไว้ตัวละคำละคำตำบักหุ่งกับเผ็ดตายบ่เอาเลี้ยงคือเก่าผักบุ้งจ้าผักบุ้งปลอดสารเอ๊ะตามมาจิกปลาแดกคือเก่าอ่ะ โอ้ยปลาแดก มาหอมมาแซ่บแต่พ่อแม่พี่น้องปลาแดก พริกขี้หนูสวน เลยครับ เผ็ดตายบ่เอาเลียงจ้ะ มากินข้างบ้านยายตาค่ะข้างบ้านมันแดดแห้ง เลยมานั่งข้างนอกมันอากาศดีพร้อม เข้าหน้าหนาวแล้วลมไว้ๆเลยไว้ สายบัว จากปลาดุก แซ่บ กระดูกอ่อน บดอย่างเดียว ทำตำบักหุ่ง ยายตาว่าได้กินผักใจสิขาดกัน มันหนักโตแหมเขาได้กินผักมันเบาๆโต สงสัยเครื่องหายยายตาว่า <laughs> มีแต่ได้เอาแกงเหมือดยันว่าอิ่มเบิ่ง <laughs> โตปลาดุก ปลาอีหลีมันหากินยากเลยจ้ะนี่ปลาอีหลีอีหลีส่วนมากเป็นปลาเลี้ยงปลาหยัง ว้าว แซ่บอีกแล้ว สายบัวมันคือหวานคืออ่อนคือมันคือต่างกับสายบัวซื้ออยู่ตลาดสายบัวอยู่สาบ้านเฮานะ นี่นะ โอ้ย ว่าเผ็ดตายบ่เอาเลี้ยงเนาะตายตายซื่อละคันเผ็ดบ่มีไปเอาเลี้ยงไผว่าได้ ขอบใจเด้อน้องปูหลานสาวน้องสาวน้อยป้าเตี้ยม เป็นน้องอัน เกมน้องอายทุกคนน่ะที่ส่งมาให้ยายกินนี่ ตัวปลาแดกเป็น สายบัวแกงกับใส่กับปลากระป๋องก็แซ่บไปยะตามากิน ต้องเป็นสายบัวมาจากนาจากสายบัวบ้านเฮา เพราะมันได้มากันกับปลาดุกก็เลยแกงใส่ปลาดุก มาจากเฮาหูจักว่ามาจากไสจากบ้านจากนาแต่มันกินมันสิสำบายใจ บ่รู้มันก็ รู้สึกกินแล้วมันก็แซ่บ <laughs> เมื่อได้กินหยังกินข้าวยัดข้าวยัดข้าวตัวปลาดุก โอ้ย แซ่บ อิ่มแล้วจ้า โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ตามด้วยน้ำดื่มบริสุทธิ์จ้า น้ำดื่มแมนมอสจ้า แมนมอสจ้า สะอาดปลอดภัยจ้า โอ้ย ขอบใจด้วยจ้า พวกญาติพี่น้องทั้งหลายอิ่มแล้ว แซ่บคักแซ่บเนี่ย ปีหน้าก็สิได้กินอีกเบิ่งทรงจังสิได้กินอีกเด้อปีหน้า <laughs> จ้ายายตาอิ่มแล้ว ถ้ารักยายตายังไงชอบดูชอบ ติดตามก็ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ รักนะคะ จุ๊บๆค่ะ รักค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย